ในข้อนี้ครับเขาบอกว่า A B C D เป็นจัตุรัสยาวด้านละ ยี่สิบแปด เซน ด้านนี้ ยี่สิบแปด ด้านนี้ ยี่สิบแปด เด็กๆลองสังเกตด้านนี้ครับ มันถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันครับ ลองสังเกตดูก่อน มันถูกแบ่งเป็นกี่ช่วงเท่าๆกัน ลองดูแบ่งเป็นกี่ช่วงเท่าๆกัน ด้านนี้ยาวทั้งหมด ยี่สิบแปด ใช่ป่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นรัศมีของวงเล็กใช่ไหมครับ เออ แต่ถ้าถึงตรงนี้คือเอ่อรัศมีของวงใหญ่แล้ว นึกออกเนาะ มันจะเท่ากับเส้นเนี้ยนะ ในเมื่อตรงนี้เป็นรัศมีของวงเล็ก นี่ก็รัศมีของวงเล็ก แปลว่าสองช่วงนี้เท่ากันถูกป่ะ แล้วนี่ก็รัศมีวงเล็ก นี่ก็รัศมีวงเล็ก มันถูกแบ่งเป็นสี่ช่วงเท่าๆกันนั่นเองครับ โอเค งั้นรัศมีของวงเล็กนะครับ คือหนึ่งช่วงจากสี่ช่วง รัศมีของครึ่งวงกลมเล็ก ก็คือ เอ ดี นะครับ ก็จะเท่ากับ เอ บี หารด้วยสี่ ยี่สิบแปด หารด้วยสี่ ก็ เจ็ด นะครับ เจ็ด เซนนะครับ ในขณะที่รัศมีของครึ่งวงกลมใหญ่ มันก็จะไปเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเล็ก ก็ต้องเป็นสองเท่าของรัศมี ก็สองคูณเจ็ดก็สิบสี่เซนนะครับ งั้นเราบอกได้ว่าตรงเนี้ยมันก็ถูกแบ่งเป็น เจ็ด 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 เหมือนกันหมดเลย ข้างล่างก็แบบเดียวกันนะลูก เจ็ด เจ็ด เหมือนกันเลยครับ แล้วลูกจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่แรงเงาสีฟ้ากับแรงเงาสีเขียวเนี่ยมันก็เท่ากันด้วย เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ งั้นตอนแรกนะครับ จุดกึ่งกลางของ เอ ดี นะครับ ให้ตรงนี้เป็นจุด K นะครับ K เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน เอ ดี นะ แล้วก็ L ก็มาเป็นจุดกึ่งกลาง ของด้าน บี ซี แล้วเราก็ลาก เค แอล เลยครับ มันจะเหมือนเป็นการตัดแบ่งครึ่งกระดาษรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนี้นะครับ ตอนนี้มันแยกเป็นสองชิ้นแล้วนะลูก นึกภาพว่ามันแยกเป็นสองชิ้นเลยนะ แล้ว ลูกสลับอะครับ ตอนนี้สองชิ้นนี้อยู่แยกจากกันแล้วนะ เคลื่อนที่ออกจากกันได้แล้วนะ สองชิ้นนี้แยกออกจากกันแล้วนะครับ ลูกย้ายอันเนี้ยขึ้นไปวางข้างบน นึกภาพออกไหม ย้ายอันชิ้นข้างล่างอ่ะขึ้นไปวางข้างบน เนี่ยมันจะมันจะมาวางอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ไปอะครับ พอมันมาต่อกันมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ไป ภาพออกปะ ใครยังนึกไม่ออกบ้างครับ เนี่ยเอาอันนี้นะครับ เอาขึ้นไปวางข้างบนนี้ นั้นไอ้แรงเงาสีเขียวจะมาอยู่ข้างบนแล้ว นะครับแรงเงาสีเขียวจะมาอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้แรงเงาสีเขียวจะมาอยู่นี่ละ รูปมันก็จะกลายเป็นภาพนี้ไป อ่ะตอนนี้ใคร ใครนึกออกแล้วยกมือสิครับ ใครนึกออกแล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่แรงเงามันก็จะคิดจากเอา เอ่อพื้นที่วงใหญ่อันนี้ ลบพื้นที่วงเล็กออกไปสองวง ดูออกปะ เออนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็คือจุด F กับจุด I มาเจอกันนะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งที่จุด F กับจุด I มาเจอกัน F กับ I นั่นเองนะครับ ที่จุดเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดที่เอ่อ B กับ C มาเจอกัน จุดเดียวกัน ตรงนี้คือจุดที่ A กับ D มาเจอกัน A กับ D โอเค เพราะฉะนั้น พื้นที่แรงเงาอ่า จะเท่ากับพื้นที่วงกลมใหญ่ ลบพื้นที่วงกลมเล็กสองวง วงกลมใหญ่ อ่าเรามาดูรัศมีวงกลมใหญ่กันนะครับ รัศมีวงกลมใหญ่ คือจากนี้ถึงนี่ R ใหญ่จะเท่ากับ สิบสี่ ขณะที่ R เล็ก R เล็กจะแค่นี้ R เล็กจะเท่ากับเจ็ด พอดูออกไหมครับ ใครงงๆเรื่องรัศมีบ้างบอกครูก่อนเลย เออโอเค งั้นตอนคิดพื้นที่ครึ่งวงกลมใหญ่ ก็พายคูณด้วย R ใหญ่ยกกำลังสอง พื้นที่ครึ่งวงกลมเล็กเออขอโทษพื้นที่วงกลมเล็กพายคูณด้วย R เล็กกำลังสองแต่มันสองวง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคูณสองด้วย พายคูณด้วย สิบสี่กำลังสองลบพายคูณด้วยเจ็ดกำลังสองโอเคยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณสิบสี่คูณสิบสี่ลบด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณสองสองมาจากสองวงนะครับ โอเค ตัดทอนเนาะเจ็ดไปตัดสิบสี่ได้สองเออก็กลายเป็นยี่สิบสองสองสี่สิบสี่สี่สิบสี่คูณสิบสี่จากตรงเนี้ยคุณจะคุณจะมองเป็นแบบนี้ลูก ไอ้เจ้าสี่สี่คูณสิบสี่เนี่ย ตอนที่มองในใจนะสิบสี่สี่ห้าสิบหกแล้วห้าสิบหกคูณสิบเอ็ดมันก็ เออบวกลักษณะเนี้ยในใจ ก็เป็นหกหนึ่งหกนะครับ ต่อไปเนาะเจ็ดตัดเจ็ดนะครับยี่สิบสองเจ็ดได้ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบสี่คูณสองก็สามร้อยแปด ก็จะได้สามร้อยแปดนะครับ ตารางเซน